สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเภสัชกร
เภสัชกร จะขอเชิญชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับยาฉีดปากกาอินซูลินกันค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ปัจจุบันนะครับ อินซูลินมีหลายผลิตภัณฑ์รูปแบบ เช่น ขวดยาที่ใช้ร่วมกับไซริงค์และแบบปากกา แบบนี้
แบบนี้ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ
เมื่อท่านได้รับปากกาอินซูลินให้ตรวจสอบว่าปากกาของท่านเป็นแบบต้องเปลี่ยนไส้หลอดยาหรือไม่ ด้วยวิธีการง่ายๆดังนี้ค่ะ หากปากกาอินซูลินของท่านเป็นแบบไม่ต้องเปลี่ยนไส้หลอดยา ตัวปากกาจะหมุนแยกออกจากกันไม่ได้ ท่านจะได้รับปากกาอินซูลินจากแพทย์หรือเภสัชกรมากกว่า 1 แท่ง และสำหรับปากกาประเภทนี้ เมื่อท่านใช้ยาหมด ท่านสามารถทิ้งปากกาทั้งแท่งได้เลย และเริ่มต้นใช้ปากกาอินซูลินแท่งใหม่ค่ะ หากปากกาอินซูลินของท่านเป็นแบบต้องเปลี่ยนไส้หลอดยา ตัวปากกาจะหมุนแยกออกจากกันได้ ท่านจะได้รับปากกาอินซูลิน 1 แท่งร่วมกับไส้หลอดยาอินซูลิน สำหรับปากกาประเภทนี้เมื่อท่านใช้ยาหมด ต้องถอดไส้หลอดยาอินซูลินออกมา เพื่อเปลี่ยนหลอดยาใหม่ โดยห้ามทิ้งตัวปากกานะคะ ขั้นตอนการประกอบปากกาอินซูลินแบบไม่ต้องเปลี่ยนไส้หลอดยา ดึงปลอกปากกาออก ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดที่จุกหลอดยาและรอให้แห้ง ดึงฝาปิดหัวเข็มออก หมุนหัวเข็มต่อเข้ากับปากกาอินซูลินให้แน่น ห้ามกดหัวเข็ม เพราะอาจจะทำให้เข็มหักได้ค่ะ ดึงปลอกหัวเข็มชั้นนอกออก ดึงปลอกหัวเข็มชั้นในออก ตอนนี้ปากกาอินซูลินของท่านประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปากกาอินซูลินแบบต้องเปลี่ยนไส้หลอดยา ปากกาชนิดนี้จะประกอบด้วยปลอกปากกาและตัวปากกาแบบแยกส่วนได้ ขั้นตอนแรกให้ท่านหมุนแยกส่วนตัวปากกาออกจากกันเป็น2ส่วน ตัวปากกาส่วนแรกจะประกอบด้วยฐานปากกา แป้นกดฉีดยา ก้านสูบ และตัวเลขสำหรับปรับขนาดยาอินซูลิน แกะหลอดยาอินซูลินออกมา และนำหลอดยาใส่ในตัวปากกาส่วนที่ 2 โดยจุกหลอดยาจะต้องโผล่ออกมาจากตัวปากกา ดึงก้านปากกาออกมา โดยให้ด้านปลายสุดของก้านสัมผัสกับลูกยางของไส้หลอดยา ประกอบตัวหลอดยาส่วนแรกกับปากกาส่วนที่ 2 เข้าด้วยกันให้สนิทจะมีเสียงกริ๊ก ตรวจสอบปากกาที่ประกอบเสร็จแล้วให้แนบสนิททุกจุด ไม่มีรอยรั่วซึม ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดที่จุกหลอดยาและรอให้แห้ง ดึงฝาปิดหัวเข็มออก หมุนหัวเข็มต่อเข้ากับปากกาอินซูลินให้แน่น ห้ามกดเข็มเพราะอาจจะทำให้เข็มหัก ดึงปลอกหัวเข็มชั้นนอกออก ดึงปลอกหัวเข็มชั้นในออก การไล่ฟองอากาศออกจากปากกาอินซูลิน เราจะไล่ฟองอากาศออกจากปากกาอินซูลินใน 2 กรณีคือ 1 เมื่อท่านเปลี่ยนไส้หลอดยาอินซูลินใหม่ หรือ 2 เมื่อท่านเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ โดยขั้นตอนการไล่ฟองอากาศทำได้ดังนี้ค่ะ หมุนตั้งขนาดยาอินซูลินจำนวน 2 ยูนิต วางแป้นกดปากกาอินซูลินลงกับพื้นโต๊ะ แล้วดันด้ามปากกาลง หากมีหยดน้ำไหลออกมาที่ปลายเข็ม แสดงว่าฟองอากาศถูกไล่ออกมาหมดแล้ว ปากกาอินซูลินของท่านพร้อมใช้งานแล้วค่ะ การเก็บรักษายาอินซูลิน หลอดยาอินซูลินที่ไม่ได้บรรจุในปากกาต้องเก็บในซองกันแสง และวางไว้ในช่องกลางของตู้เย็น เพราะเป็นช่องที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดีที่สุด ห้ามเก็บยาไว้ที่ฝาประตูตู้เย็น ห้ามแช่แข็ง ห้ามเก็บยาไว้ในลิ้นชักใต้ช่องแช่แข็ง หรือช่องแช่ผักค่ะ สำหรับปากกาที่บรรจุหลอดยาอินซูลินแล้ว ไม่ต้องเก็บในตู้เย็น สามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้อง หลีกเลี่ยงแสงแดด ความร้อน ความชื้น โดยยาอินซูลินที่อยู่ในปากกาจะมีอายุไม่เกิน 30 วันค่ะ
หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ปากกาอินซูลิน สามารถสอบถามเภสัชกรใกล้บ้านท่าน
หรือมารับคำปรึกษาการใช้ยากับพวกเราทีมเภสัชกรได้ที่หน่วยบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลวชิรพยาบาลในเวลาราชการนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย